คลิปนี้น้องบีมของไทยประสบความสำเร็จแชมป์ประวัติศาสตร์คนแรก ในลีกเยอรมันแถมได้ MVP สวัสดีครับทุกคน ผมต้นนะครับ ผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬาของเที่ยวรับผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้าง เป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับ พูดก็ไม่ได้ ตอนนี้พูดได้แต่ผมพูดไม่ชัดนะครับ เวลาซื้อกันเราคุยกัน ผมไม่ได้ยิน ผมใช้ดู อ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับ โอเค ผมพูดไม่ชัด แต่ผู้ชมค่อยๆฟัง นะครับ หรือฟังไม่รู้เรื่องปิดเสียงก็ได้นะครับ ก็มีภาพกีฬา อ่านข้อความไปด้วยเลยครับ อย่าลืมฝากกดติดใจกดแชร์คลิป กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังเลยครับ ผลรวมการแข่งนักวอลเลย์บอลในลีกเยอรมัน ทีม พาราเบิร์ตเวลิต นะครับของทีมบีชนะทีม เฮนเดอร์ 3-0 นะครับนัดทำให้วางแชมป์ ลีกเยอรมันขอแสดงความยินดีกับน้องบีมด้วยนะครับ ผลงานสาวไทยทำกันได้ดีมากๆเลยครับ น้องบีมเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ประวัติศาสตร์คนแรกในลีกเยอรมัน ความยิ่งใหญ่ในลีกเยอรมันนะครับ ปั้นไม่ไหวแล้วนะ นักวอลเลย์บอลไทย ใหม่คนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ลีกยุโรปได้ ถึงจะของบ้างฟอร์มหลุดบ้าง แต่ก็มีส่วน ช่วยไม่น้อยให้กับทีมในการลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ได้นะที่สุดได้ MVP 3 ครั้งนะครับ ภูมิใจกับ ราชินีปีกหลัง ของเหล่าไทยแฟนๆวอลเลย์บอลตลอดนิรันดร์กาล แฟนๆดีวอลเลย์บอลนะครับ ลุกขึ้นยืนเชียร์ กันสนามทันแต่ความตั้งใจที่วางแชมป์ฉบับที่ 13 ของ เวลิตนั้นสมบัติได้ทั้งในสนามและบนบัพจันทร์ ยิ่งดีกับ น้องบีม ประสบความสำเร็จในลีกเยอรมันอาชีพน้องบีม พิมพิชากันรัตน์เธอเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ต่อไป น้องบีมจะเล่นในลีกเดิม ทีมเดิมหรือไม่ก็รอติดตามข่าวนะครับ รอเชียร์กันต่อในการแข่งนะของทีมชาติไทย แล้วเจอกันที่ VNL โอเคนะครับคลิปนี้จบแล้วนะครับฟังชอบมาติดตามข่าวกีฬาท่องเที่ยวแบบนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินนะครับขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ